Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. พี่อำตังอวยพรพ่อก่อนลูก
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอย่าดุเอาตัง
ครับ
อะไรอีกครับ
มาอีก
ขอให้พ่ออยู่กับตังนาน
ครับ
บอกรักพ่อด้วยครับ
อืม
ออมตังรักพ่อครับ
ๆรักพ่อ
อ้าวรักพ่อลูกรักพ่อครับ
อืมรักกันรักกัน
พี่เปาพี่เปาพี่เปา
อ่า
พี่เปารักพ่อด้วย พี่เปารักพ่อด้วย
รัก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 
อ่ะพี่เปารักพ่อก่อนจูบ
แม่เขาจะเป่าเลยนะ
Happy birthday to you
อ่ะเปา
เอาพี่เปา
เปาเปาแล้ว
เปาเป่าสิลูก เย้